สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับต่อ Special Episode อี พี ที่สาม เป็นการคุยกันแบบเรื่อยเปื่อย เอ่อวันนี้คืนนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรกัน Hello everyone, I'm back again for the third special episode. So tonight we're gonna talk about something boring. I don't know. Okay, um เราจะคุยถึงเรื่อง episode นี้ก็คุยถึงเรื่องเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ชีวิตในวัยหนุ่ม <laughs> สมัยที่ทำงานอยู่ที่เมืองนอก โอเค นึกถึงมาได้อยู่เรื่องหนึ่งผ่านมานานแล้ว นานมากสมัยที่แบบว่าก็จบมัธยมปลายแล้วเข้ามหาลัย แล้วก็หางานทำงานหาเงินส่งตัวเองเรียนมหาลัย เรื่องราวก็มีอยู่ว่าได้แบบจับพลัดจับผลูไปทำอาชีพขายรถมือสอง ไม่รู้เป็นไปได้ยังไงนะ แต่ว่ามันก็ได้มาทำอาชีพนี้เป็นหนึ่งในหลายอาชีพที่ได้ทำในสมัยที่อยู่เมืองนอกนะครับ ขายรถมือสองก็ไม่ใช่เป็นอะไรที่แบบว่าทำกันง่ายๆนะก็คือสมัยนู้นมันยังไม่มีโซเชียลอินเทอร์เน็ตไม่มีมี media สื่อออนไลน์อะไรตรงนี้เวลาจะขายทีหนึ่งถ้าลงทุนกันจริงๆก็คือลง ad นะครับลงโฆษณาผ่านทางหนังสือพิมพ์อ่า that's a number one แล้วก็ เอารถไปจอด เอารถไปจอด รถที่เราจะขายนะครับ รถมือสองอะไรก็ว่าไปยี่ห้อไหน ปีไหนอะไรก็ได้ รถอะไรก็ว่าไปเอาไปจอดในที่ที่ลานจอดรถที่เขาให้ขายนะครับ ที่ที่เขาให้ขายฝากรถขายลานจอดรถนี้เขาจะคิดเป็นอาทิตย์ละกี่เหรียญอะไรก็ว่ากันไปนะ เราก็เอาสมัยนู้นยังแบบเขียนเป็นเช็คใส่ซองแล้วไปหยอดตู้เลย ว่าเออ spot นี้รถคันนี้จอดขายอะไรเงี้ยแล้วที่ระหว่างที่เราเอารถไปจอดขายน่ะเราก็เขียนสรรพคุณโฆษณารถที่เราจะขายใช่ไหมครับว่าเขียนใส่ในกระดาษ สี่ เอ อย่างเงี้ยนะ <laughs> ว่ารถปีนี้สมมุติว่าเป็นรถรถ Ford แล้วกันนะรถ Ford แล้วเขียนว่า Ford ปีอ่าหนึ่งเก้าเก้าเก้า nineteen ninety-nine Ford for sale whatever แล้วก็บรรยายสรรพคุณนะครับว่าเกียร์อะไรเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้อะไรเงี้ยแล้วก็มีอะไรบ้างมีประประตูไฟฟ้าประตู central lock พวงมาลัย power มีเครื่องเล่น ซี ดี เครื่องเล่นคาสเซ็ตเทปสมัยนู้นนะโคตรเก่ามากเลยไม่มี บลูทูธไม่มีอะไรไม่มีอะไรแบบอย่างสมัยปัจจุบันไม่มีจอจิ้มจิ้ม touch screen นะไม่มีอ่ะสมัยนั้นก็นะลองนึกภาพดูแล้วกัน นั่นแหละครับก็บรรยายสรรพคุณเสร็จแล้วก็เอาไปแปะ กับเทป แปะข้างกระจก นะเอาด้านที่เป็นตัวอักษรโฆษณาออกแล้วเขียนป้ายแล้ว for sale แล้วก็จอดทิ้งไว้ล็อกประตูรถให้เรียบร้อยนะครับล็อกล็อกให้ดีนะของในรถมีค่าไม่มีแล้วพอพร้อมรถคันนี้พร้อมจะขายเขาก็เอาไปวางเอารถรถจอด spot ที่เราจ่ายตังค์แล้วนะแล้วก็จอดไว้นั้นน่ะ แล้วก็ทิ้งเบอร์อ่าลืมบอกว่าในใบประกาศขายเนี่ยสัมบัญญาสรรพคุณเสร็จแล้วเราก็ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้นะฮะให้เขาติดต่อมาเบอร์ไหนเบอร์อะไรที่ที่คนสนใจติดต่อมาหาเราได้ ชื่อเบอร์โทรศัพท์อะไรเงี้ยที่อยู่ของเราไม่ต้องไปเขียนนะคนสนใจเขาก็จะจดเบอร์เราไปแล้วก็โทรมาหาเราเอง สมัยนั้นนะนะเป็นการขายรถนะขายรถสองนี่เป็นการหารายได้พิเศษนะเป็นงานพิเศษนะหาหาเงินที่จะไปเรียนมหาลัยนะฮะ ขายก็กลายเป็น dealer ขายรถมือสอง private dealer second hand car salesman โอเค ก็ ทำอาชีพนี้อยู่อยู่พักหนึ่งอะนานนานเหมือนกันขายรถไปได้ไม่รู้กี่คัน ก็ก็คือที่จะเล่าก็คือ point ของเรื่องนี้ มันมันมีเหตุการณ์ที่ว่า มันมีครั้งหนึ่ง ขายรถเอ่อจำรุ่น ไม่ได้ แต่ว่าน่าจะเป็นรถ สี่ประตู Family หรืออะไรสักอย่างนึงอะล่ะสักสักคันหนึ่งนี่แหละ แล้วทีนี้มันมีคนสนใจที่จะซื้อ ก็คือเป็นเป็นเป็นอ่าฝรั่งฝรั่งผิวสี เอ่อพูดง่ายๆคือเป็นคน คนผิวดำอ่ะอ่า คนผิวดำนะครับคนผิวดำเขาโทรมาเอ้ย yo what's up man อะไรเงี้ย <laughs> Oh I want to see your car I want to check it out ก็หมายว่าเออฉันอยากเจอ ฉันอยากจะลองขับรถ ฉันสนใจรถที่เธอประกาศขาย อยากจะลองขับอะไรเงี้ย ขอลองขับหน่อยนะอะไรเงี้ย ก็คือเขาเขาโทรมาแล้วก็นัดเจอกันก็ไปเจอกันที่ไอ้ที่ ที่ที่อ่าลานจอดรถที่ประกาศขายอ่ะที่ฝากรถขายไว้นะ เขาก็ก็ไปไปเจอกันนะเจอกัน แล้วก็เขาก็ให้ลองเขาเขาลองขับ ก็ตกลงว่าเขาชอบ นะ พี่พี่พี่ผิวสีพี่พี่พี่ดำมาเรียกพี่ดำแล้วกันนะ เขาชอบรถคันนี้ เขาก็บอกว่าฉันเป็น อ่า ทหารอยากหาเพิ่งย้ายมา แล้วก็อยากหารถที่เอาไปใช้ Family รถ Second Hand รถมือสองเนี่ยแหละ ราคาไม่แพงอะไรเงี้ย ฉันจะเอาไปใช้ เอาไปขับ ไว้ทำทำงานรับส่งลูกเมียอะไรก็ว่าไป อันนี้ก็โอเคเขาพอไปลองขับเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ ตกลงราคากันนะเขา make offer นะ make make offer บางทีสมมติเราตั้งขายเนี่ยขายว่าเออรถห้าพันเหรียญเนี่ยเขาอาจจะต่อ สี่พันห้าร้อย เหรียญอะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ยถ้าเราโอเคเราคิดว่าเออเราพอได้กำไรอยู่นะไม่ขาดทุนนะ เราก็ขายนะเราก็ไม่ใช่แบบไปขายขาดทุนนะไม่ไหวนะ <laughs> กว่าจะหารถมาขายได้แต่ละคันไม่ใช่ง่ายๆนะ สมัยนู้นด้วยแล้วบางทีเราต้องไปแล้วก็เราเสียค่าจอดที่ไอเนี่ยที่จอดขายรถเนี่ยเราก็ต้องเสียค่าจอดเป็นรายอาทิตย์แล้วบางครั้งเราต้องไปลงหนังสือพิมพ์อีกนะไปเสียค่าโฆษณาขายรถในหนังสือพิมพ์อีกนะมันก็บวกเนี่ยแล้วเราก็เสียค่าที่เราต้องเดินทางไปทางกลับที่อพาร์ตเมนต์ที่เราพักกับที่จอดขายรถเนี่ยนะ คิดแบบจะให้มันได้กำไร พอโอเคบ้างจะได้มีมีเงินไป เสียค่าเทอม เรียนมหาลัย โอเคตกลงรถคันนี้ฝรั่งผิวดำพี่ดำเขาก็ชอบนะก็โอเคเขาพอเขาชอบปุ๊บ ปัญหามันมีอยู่ว่า เขาอะไม่ได้ซื้อขายเงินสดกันตรงนั้นเขาอยากจะเพื่อความรอบคอบอะเขาเป็นทหารนะเขาจะนัดเราให้เอารถอะไปเจอกันที่หน้า ธนาคารก็คือขับไปในในในค่ายทหาร ค่ายทหารที่มันมีธนาคาร แบงก์ของเขาอะแบงก์ธนาคาร branch สาขาของเขาอยู่ในค่ายทหารนั้นด้วยเขาจะให้เราอะขับไปรถไปนัดเจอเขาอีกวันหนึ่ง เพื่อเขาจะไปเอาเงินที่ธนาคารนั้นมาให้เราแล้วเราก็เซ็น เซ็นใบใบเขาเรียกอะไรอะที่นู่นเขาเรียก title vehicle title บ้านเราน่าจะเรียกสมุด สมุดรถเล่ม เขียวเล่มฟ้าอะไรก็ว่าไปเนาะแล้วก็นั่นแหละประมาณนั้นแหละแล้วก็เวลามีใบเซ็นขายอะไรก็ไปตกลงกันตรงนั้นแล้วเขาก็เอารถเราไปแล้วก็ไปเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรที่หลังของเขาเองก็นะ นั่นแหละ โอเคก็ตกลงราคากันเรียบร้อยแล้วโอเคเอาเป็นที่แน่นอนวันวันรุ่งขึ้นนัดกันนัดกันไป ที่ค่ายทหารเขาเรียกว่าเอ่อ Elmendorf Air Force Base ค่ายทหารนะนี่เป็นค่ายทหารของทหารอากาศนัดไปที่นั่น เราก็เป็น โอ้ ลูกทหารอากาศเก่าเหมือนกัน <laughs> ก็เข้าออกเข้าออกค่ายทหารเป็นว่าเล่นเหมือนกันแล้วไอ้ไอ้ที่รับฝากขายรถนะมันก็อยู่ในค่ายทหารเหมือนกันนะลืมเล่าให้ฟังนะนะ แล้วก็พอไป ไป วันถึงวันที่นัดก็คือเอารถเราก็เอารถไป นะรถไป แล้วก็ เราขับรถคันที่จะขายไปแล้วก็ให้เพื่อน ขับเพื่อนเราอะขับมารับเราทีหลัง อ่าจำได้ให้เขาขับมารับเราทีหลังแล้วเราก็ขับรถคันที่จะขายไปไปจอดรอ ไปจอดรออ่า พี่ดำที่นัดจะซื้อรถ ก็ไปจอดใน parking lot ลานจอดรถของ อ่าใกล้ๆธนาคารนะของธนาคารในค่ายทหารนั่นแหละก็จอดรอเขา สักพักหนึ่ง ไม่นานพี่ดำก็มาพี่ดำก็มา พี่ดำก็มาแล้วก็ ก็ say hello อะไรกันพี่ดำก็จะต้องเข้าไป อ่า เอาเงินเขาก็ให้เราแบบคล้ายๆแบบ standby รอรออยู่ รออยู่แถวนั้นก่อนอะไรประมาณเนี้ย แล้วทีนี้อ่า ทีนี้เราก็ เราก็นั่งรอเดินยืนรอวนๆอยู่ในรถอะแล้วก็เหมือนว่าทหารเนี่ยเขามามามาเขาจะต้อง ไม่แน่ใจว่าเขาไปต้องไปกู้เงินแบงก์หรือว่ารอเงินโอนจากที่อื่นเข้ามาแบงก์อะไรก็จำรายละเอียด detail ไม่ได้แต่มันค่อนข้างจะใช้เวลา มันค่อนข้างจะใช้เวลาก็คือรอพนักงานในแบงก์ที่จะให้เงินเขาอ่ะเป็นเป็นเป็น เงินสด แต่ทีนี้มันมี option ที่ว่าเงินสดเนี่ยธนาคารสามารถให้ให้เป็นเงินสดหรือจะให้เป็น cashier check เป็นเช็คเข้าบัญชีมาให้เราแล้วเราก็เอาเอาเช็คมาแล้วเอาไปเข้าบัญชีเราอีกทีก็ได้ หรือเอา เช็คนั้นไปขึ้นเป็นเงินสด ทีหลังก็ได้อะไรเงี้ย แล้วทีนี้ระหว่างที่ที่ที่รอกันเนี่ย เออเราก็นึกเราก็บอกกับพี่พี่พี่ดำบอกว่าเธอ you want to check car one more time เราก็บอกว่าเธอจะอยากจะไปเช็ครถให้มัน ให้มันชัวร์อีกครั้งหนึ่งไหม ก่อนที่จะตกลงเอาเงินมาให้ฉันอะไรเงี้ย เขาก็บอกโอเคโอเค ก็เลยออกไปข้างนอกกัน ออก อันนี้แหละเป็นจุดสำคัญ <laughs> จะเล่าให้ฟังต่อไปเนี่ย ระหว่างที่ เราอ่ะเดินไปกับพี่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 ดำเนี่ยนะไปเช็ครถ แล้วก็เดินไปรอบๆรถเดินไปเช็ครถนี่คือหมายความว่าไปดูรถว่าไอ้หลังจากที่วันตกลงซื้อขายแล้วเราเอามามาหาเขาเนี่ย มันมีรอยอะไรเพิ่มเติมไหมเผื่อเราไปขับไปขูดไปขีดอะไรอีกไหมอะไรเงี้ยไปดูก็เดินวนกันนะ เช็คข้างนอกดูยางดู สีดูกระโปรงดูรถดูข้างหลัง trunk ดูประตูอะไรเงี้ย ก็เดินวนมองมองให้รอบๆข้างนอกสองคนเราอ่ะไอ้ด้วยความที่ <laughs> ที่ว่าอันนั้นอันนั้นนะ คนที่ซื้อ คือพี่พี่ดำนะครับเป็นแอฟริกันอเมริกัน เป็นคนผิวดำเป็นอเมริกันผิวดำนะฮะนึกภาพออกนะ แล้วเราอ่ะตัวเราอ่ะเนี่ยดูหน้านะ <laughs> ดูหน้าดูหน้าตานะ ไอ้ด้วยความที่ว่าอยู่ไปอยู่เมืองนอกอ่ะ คนอ่ะ ส่วนมากจะคิดว่าเป็นพวก เม็กซิกัน หรืออะไรประมาณเนี้ยจริงมันจะมีพวกโดยเฉพาะพวกชาวชาวผิวขาวนะเขาจะคิดว่าเราเป็นพวกเม็กซิกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย you know <laughs> Mexican guy ก็ตลกดีนะเขาก็คิดว่าไอ้คนหนึ่งเป็นเม็กซิกัน อีกคนนึงผิวผิวดำอะไรประมาณเนี้ย แล้วที่มันทะลึ่งเกิดเรื่องก็คือ มัน <laughs> ไอ้ระหว่างที่ที่เราเดิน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 อยู่ดูดูรถกันนี่นั่นน่ะ มันมี ตำรวจเว้ยตำรวจตำรวจ ตำรวจนะเขาเรียก เอ็ม พี Police ตำรวจของตำรวจทหารอ่ะมันขับรถมามันขับรถมานะ เปิดหวอมาวู้ขับรถมาเป็น <laughs> แล้วเป็นตำรวจผิวขาวนะจะออกมาจากรถสองคนเลยนะแล้วมันมาจอด แล้วก็ถืออาวุธครบมือเลยนะ แล้วมันก็เดินมาถาม ถามเรากับพี่พี่มืด ว่าทำอะไรกันอะไรเงี้ย เราก็ตกใจ พี่มืดก็ตกใจ เฮ้ยอะไรวะตำรวจมาทำไมอ่ะ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรผิดกันนิดหน่อยเนี่ยแค่เดินดูรถ แค่ตรวจรถ inspect รถอ่ะ ก่อนที่จะซื้อขาย final กันอีกครั้งหนึ่งอ่ะตำรวจมันก็ถามบอกว่า อ่า whose car is this รถใครอะไรเงี้ย what are you guys doing มันก็ถามนะแต่เขาก็ถามแบบในทำนองที่แบบว่า เอ่อไม่ได้ใช้เสียงขู่ตะโคกอะไรเนี่ย แต่ก็ถามคล้ายๆแบบเราเราสองคนนี่ก็เริ่มรู้แล้วว่ามันถามทำไมมันไม่มันเราก็ยังไม่ได้ทำอะไรนี่หว่า เราแค่แค่ยืนเดินดูรถกันมันถามทำไมแต่ก็ตอบไปว่าว่าเราจะซื้อขายรถ แล้วทีนี้ ก็เลยเอะใจว่า why what's going on แล้ว did we do something wrong เราก็บอกเขาบอกว่าเราทำอะไรผิดกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยตำรวจถึงมาถาม อะไรเงี้ยปกติก็ไม่น่าจะมีตำรวจมายุ่งย่ามอะไรขนาดนี้นะ เพราะเราไม่ได้ อะไรเงี้ย เขาตำรวจก็เลยบอกว่า มันมี <laughs> คน ผู้ประสงค์ดีโทรไปบอกตำรวจ บอกว่าจะมีคนกำลังขโมยรถ <laughs> โคตรขำเลยอ่ะ คือมัน <laughs> ตำรวจบอกว่ามันมีคน คนโทรไปบอกตำรวจว่าจะเกิดการขโมยรถขึ้น มีเห็นเป็นพวกเม็กซิกันกับผิวดำเดินรอบๆรถอะไรอย่างเงี้ย เห็นว่ามันจะขโมยรถแน่ๆเขาบอกอย่างนี้นะ เป็นเป็นแบบเขาบอกแต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าใครแต่บอกว่าเป็นผู้หญิง นั่นแหละโทรไปเขาก็เลยมามาเช็คมา make sure ให้แน่ใจ ว่าเกิดการขโมยรถขึ้นจริงหรือเปล่า พอเขาเราอธิบายเราก็นี่ก็ยื่น ให้เขาดูนี่นี่นี่รถเนี่ยเป็นของฉัน นี่ฉันกำลังจะขายให้พี่พี่ดำเนี่ย ฉันกำลังจะขายแต่รอเงินเขาอยู่เนี่ย แล้วก็มาเช็ครถกันอีกครั้งหนึ่งให้มันชัวร์แน่นอน ก่อนที่จะขายให้เขาไป ฉันไม่อยากให้เขามันมีปัญหาทีหลังอะไรเงี้ยพอตำรวจเขาเคลียร์แล้วเขาก็เข้าใจแล้วเขาก็บอกเอาโอ้ I'm sorry I'm sorry we are sorry อะไรเงี้ยไอ้ตำรวจสองคนก็ โอเค goodbye ขับเข้าขับรถขับรถกลับไป สถานีตำรวจหรืออะไรก็ นะแล้วเราสองคนกับพี่มืดก็ยืนงงเกาหัวอะไรวะ เกิดมาก็เพิ่งเคยเจอ ใครว่ามันโทรไปพอเข้าไปที่กลับเดินก็เราก็เดินกลับเข้าไปในธนาคารก็กล่าวว่าคราวนี้ไปได้น่าจะเงินน่าจะพร้อมแล้วนะ พอเข้าไปธนาคารรู้เลย ว่าใคร ว่าใครโทร มันก็เป็นลูกค้าอยู่ข้างในธนาคารอีกคน เป็นยาย ฝรั่งผิวขาวมีอายุมีป้า <laughs> นั่นแหละเป็นคนโทร มันมันเขามองเรามาจากธนาคารนะเขามองเรากับพี่พี่มืดอะเดินดูรถอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาคิด ว่าเราสองคนอะเป็นขโมยนั่นแหละ นั่นแหละมี พนักงานในแบงก์อะเขามาบอกนั่นแหละ เนี่ยถือว่าเป็นถ้าถ้าเป็นเป็นสมัยเราก็ไม่ได้อะไรนะ แต่ว่ารู้สึกว่ามัน เสียเสียเสียเวลาเสีย stupid อ่ะ มันคนเรามันมองกันที่ภายนอกอ่ะ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะ พวกผิวขาวเนี่ยจะมองคน อย่างเราเนี่ยเป็นเป็น minority ตลอดนั่นแหละนะ แล้วก็มองผิวดำก็เป็น second class American อะไรกันนะตอนนี้เกิดมาหลายหลายปีแล้วนะ เรื่องที่เกิดขึ้นน่ะ ถ้าเป็นถ้าเป็น สมัยนี้เขาอาจจะมีลงมีเรื่องมีราวได้ ลงโซเชียลได้ถ่ายคลิป โดนด่าโดนว่าอะไรกัน แต่ตอนนั้นเราสองคนก็ไม่ได้คิด จะเอาเรื่องอะไรอะไรกับเขาหรอกคิดว่ามันแต่ว่ามามานึกดูมันเป็นเรื่องที่แบบ stupid อะเสียเวลาเราแล้วมันมันเหมือนแบบว่า ตำรวจมาหาแล้วมาคุยอะไรวะเราก็ไม่ได้ทำผิดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนแล้วตำรวจมาต้องมาดูเรามาอะไรเงี้ยเราว่ามันเป็นเป็นที่แบบไร้สาระแล้วยายนั่นมามองคนที่ ที่ภายนอกอะแล้วอย่างเขาก็น่าจะรู้นะว่ามันเกิดใน base นะในค่ายทหารนะใครมันจะมาขโมยรถ กลางวันแสกๆหน้าธนาคารในค่ายทหารเนี่ยนะ บ้าหรือเปล่า เรื่องทั้งเรื่องก็นั่นแหละยายคนนั้นอ่ะ อ่าคงจะว่างมากในธนาคารยายป้าผิวขาวอ่ะโทรไปแจ้งตำรวจ ก็นี่แหละ จากจะบอกนี่เป็นเรื่องหนึ่งที่เคยเจอใน ใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองนอก การใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นน่ะมันก็ไม่ใช่ที่อะไรจะง่ายๆนะนะไหนว่าเราจะต้องสู้ชีวิต หาเงินหาอะไรมา support ตัวเองส่งตัวเองเรียนให้มัน จบๆเพื่อจะได้มีงานการที่อาชีพมั่นคง มีรายได้สร้างชีวิตให้มัน มีหลักมีฐานขึ้นนะแต่เราก็ยังต้องเผชิญกับปัญหาอื่นนะในสังคมอ่ะในสังคมของเขาอ่ะการเหยียด ผิวการที่มองคน ต่ำกว่าเออไม่ใช่ผิวขาวเหมือนเขาอย่างเงี้ย minority citizen นะ you know ก็มันยังเกิดขึ้นอ่ะคุณก็ลองลองดูเพื่อนๆก็ลองลองดูขนาดปัจจุบันเนี้ยอ่ะเนี่ยที่อเมริกานะกว่ากว่าจะมีมีประธานาธิบดีที่เป็นผิวดำอ่ะบารักโอบามานะใช้เวลากี่ปีอ่ะแล้วพอบารักโอบามาได้เป็นประธานาธิบดีจบสิ้นไปแล้วใช่ไหมแล้วก็พอมีจะมีโอกาสได้มีประธานาธิบดีหญิงก็ชวดนะฮิลลารีคลินตันฮิลลารีคลินตันนั่นก็ไม่ได้เป็นนะเกือบเกือบจะได้เป็นละคนล่าสุดกัมมาลานะหรือแคมราแคมราแคมราแฮร์ริสกัมมาลาใช่ไหมคนออกเสียงแบบอินเดียอินเดียกัมมาลากัมมาลานั่นแหละนั่นก็ไม่ได้เป็นเป็นผู้หญิงเพราะว่ามันจะมีเรื่องนั่นแหละเชื้อชาติสีผิวแล้วก็เพศนะคิดว่ามันมันเป็นเรื่องจริงก็นั่นแหละทรัมป์อ่ะทรัมป์ก็เลยได้กลับมาเป็นประธานาธิบดีเหมือนเดิมเห็นไหมทรัมป์ก็เป็นพวกผิวขาวพวกอนุรักษ์นิยมพวกอเมริกันแท้ๆเขาโหวตให้เขาชอบอย่างนั้นอ่ะเขาอยากให้ได้พวกเอ่ออเมริอเมริกันสีผิวอ่ะ white power supremacy <laughs> make America great again <laughs> โอ้คุยไปคุยมากลายเป็นเรื่องการเมืองบ้าบอคอแตกก็อยากจะบอกว่าการไปใช้ชีวิตต่างประเทศอ่ะมันไม่ใช่อะไรที่แบบง่ายนะใครที่ที่ที่กำลังใช้ชีวิตอยู่ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันเนาะที่กำลังอยู่ต่างประเทศอ่ะหรือก็ใครที่คิดจะไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นนะนะมันก็เป็นเป็นเป็นเมืองเมืองเขาเมืองผิวขาวอ่ะเนาะอเมริกาแต่ความจริงเราก็ต่างก็รู้นะว่าอเมริกาได้ดินแดนนี้มาจากใครได้มายังไงใหญ่พูดดีกว่าคนที่รู้ประวัติศาสตร์แท้จริงเท่านั้นแหละถึงที่ที่จะเข้าใจโอเค episode นี้ก็น่าจะประมาณสักแค่นี้เล่าชีวิตความลำบากที่จะได้ไปที่ได้เคยได้ไปเจอที่นั่นนะก็ยังมีหลายเรื่อง story มากมายเลยนะนี่ยังไม่ได้เข้าไปเรื่องแบบพวกอ่าหลอนๆเรื่องอาถรรพ์มิติลี้ลับอะไรนะก็มีนะเคยเคยเคยเจอเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่มีแต่ว่ามันจะเล่าออกมายังไงให้มันน่าฟังนี่เด้ <laughs> อันนี้ก็เล่านี่นึกนึกมาได้ก็เล่าเลยนะไม่มีการเขียนบทไม่มีการเตรียมอะไรสคริปต์อะไรเลยนะคือเล่ากันแบบสดๆอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าฟังอ่านดูคลิปนี้จะรู้เรื่องกันหรือเปล่ายังไงก็ขอให้อ่า ขอบคุณขอขอขอบคุณทุกคนนะที่ดูมาจบจนถึงขนาดนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ถ้ายังไม่ได้ subscribe นะครับ <laughs> ยังไงก็ please you guys I know I talk this in Thai but uh, you guys can maybe get Google Translate or whatever you know please hit the button like share and subscribe my channel please โอเคทำมาถึงขนาดนี้ยังไม่ได้ตังค์สักบาทเลย YouTube นี่แม่งโคตรจะแบบเนาะใครสนใจที่เป็นสปอนเซอร์ก็ลองดูรายละเอียดข้างล่างนี้กันนะครับ ขอบคุณนะครับ ผู้ติดตามทุกคนนะครับเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี or whatever มี เอฟ ซี เปล่าก็ไม่รู้ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ นี่ง่วงนอนแล้วนะโอเค ขอบคุณนะครับที่ติดตามมาถึงคลิปนี้ ขอให้ติดตามกันตลอดไปแล้วกันนะครับ Good night everyone see you all next time เราเจอกันใหม่แล้วครับ